ปีควันหน้าควันหน้าได้
เจริญพรญาติโยมทุกท่านอาตมาภาพพระมหาสหัสสิริวัณโณ รักษาการเจ้าวาดวัดโพคุณมะพร้าว
ก็ต้องห้ามหัววันต้นหมายไว้
วัดโพ ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมการทอดกฐินและก็มีการยกช่อฟ้า อุโบสถที่ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็อาศัยญาติโยมจาก กรุงเทพ
ซึ่งแม่ยาย
คือ
พวกคนนั้น
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติและก็ผู้บริหาร ได้เข้ามาเป็นเจ้าภาพในการ
ฟัน
สร้างอุโบสถให้กับวัดโพคุณมะพร้าววัดโพมีบริเวณพื้นที่ประมาณ8 ไร่ ตอนนี้อาคารสถานที่ก็จะมีโรงธรรมและก็มีอุโบสถที่สร้างใหม่ และก็มีหอระฆังบริเวณเป็นที่สัปปายะ และเป็นที่ที่ มีสถาบันการศึกษาซึ่งนักเรียนก็จะมาจัดกิจกรรมในวัดอยู่เป็นปกติในวันสำคัญและหรือว่าในวันที่ทางโรงเรียนก็มีความ ต้องการที่จะให้นักเรียนมาฝึกปฏิบัติธรรมก็จะใช้วัดโพแห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม แล้วเราได้อุโบสถขึ้นมา ก็ถือว่าทำให้วัดมีความสมบูรณ์มากขึ้นหน้าอุโบสถของวัดโพนั้น เขียนคาถาไว้ว่า เยธัมมาโหตุปปภวาเตสังเอตุงตถาคโต เตจัญจะโยนิโรจะเอวังวาทีมหาสมโณ ซึ่งเป็นคาถาที่ พระมหา ราชชิได้กล่าวกับ พระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปรากฏว่าพอได้ฟังคาถาที่พระอัสสชิกล่าว พระสารีบุตรซึ่งปกติก็แต่ก่อน ก็ไปเป็นลูกศิษย์ของสัญชัยปริพาชกก็เปลี่ยนใจมา นับถือ ก็มาบวชในพระพุทธศาสนาของเราคาถานี้ก็คือการกล่าวถึงอริยมรรคมีองค์8คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือแปลความว่าธรรมเราใด เกิดแต่เหตุตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะปกติ ทรงสั่งสอนอย่างนี้เมื่อพระอัสสชิกล่าวอย่างนี้พระสารีบุตรได้ดวงตาเห็นธรรมและก็ได้มาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศในทางปัญญาเพราะนั้นเขียนไว้ที่หน้าอุโบสถของวัดโพคุณมะพร้าวเพื่อจะได้ เตือนสติและก็เป็นธรรมะเตือนใจให้กับ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพราะนั้นญาติโยมที่มา เยี่ยมที่วัดโพอาตมาภาพในฐานะที่เป็นเจ้าวาดก็ยินดีต้อนรับ และก็อยากจะให้ญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเพราะว่าเรามีการจัดกิจกรรมพร้อมกันสองอย่าง คือการทอดกฐินในช่วงเช้า และช่วงบ่ายโมงก็จะมีการยกช่อฟ้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่สำหรับเราชาวพุทธทุกท่านทุกคนก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่าน มาทำบุญที่วัดโพก็เจริญพร